ครับ สวัสดีครับ ผม VEEshop นะครับ ก็ วันนี้ก็ จะมาทดสอบในส่วนของ สมรรถนะของรถ Yaris 1200นะครับ ที่เซตเรื่องระบบหัวฉีด ซิ่งกับ ระบบท่อมานะครับเรามาดูค่าวัดต่างๆก่อนนะครับ ลองดูก่อนอาจจะเห็นชัดไม่ชัดลองดูนะครับ เป็นค่าวัดธรรมดานะครับ นี่ครับ ตามนี้นะครับ ก็เดี๋ยวจะมาลองดูใช้ ในส่วนเกียร์ดีอย่างเดียวนะครับ ที่จะทดสอบว่าระยะทาง 402 เมตรเนี่ยจะได้ระดับความเร็วที่เท่าไหร่ นะครับ ตัวนี้ยังไม่มีกล่องซิ่งนะครับ นะครับ ก็ไม่ได้ติดตั้งกล่องซิ่งอะไรนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าระยะทาง 402 เมตร มันจะได้ความเร็วยังไงบ้าง นะครับ โอเค รอสักครู่ครับ โอเค แล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มดูนะครับ ผมจะเหยียบให้สุดนะครับ โอเค พร้อม โอเค เดี๋ยวถ้าถึง 402 เมตรแล้วก็จะตัดนะครับ เราได้แล้ว เราได้เวลาแล้ว 20.08 นะครับ อันนี้คือเหยียบสุด นะฮะ โอเค ครับ เวลา 20.08 นะครับ ความเร็ว 113 กิโลเมตรต่อชั่วโมง โอเค ครับ ก็จะได้ดูว่ามันไม่มีเรื่องของกล่องซิ่งหรืออะไร นะฮะโอเคนะ ครับ ไม่มีนะครับ มีแต่กระดาษทั้งนั้นแหละครับ โอเค วันนี้ก็ยังเป็นล้อกระทะอยู่นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูต่อ อึ๊บ โอเค ครับ ดับเครื่องนะฮะมาดูฝากระโปรงกันหน่อย ว่ามีอะไรบ้าง ครับ <coughs> ก็เป็นล้อเหล็ก ฮะ โอเค นี่นะครับ header ยัง header เดิมอยู่นะครับ แล้วก็ ก่อน ไม่มีการติดตั้งของในส่วนของ กล่องระบบช่วยไฟอะไรต่างๆนะครับ โอเค นี่นะฮะ ระบบ หัวฉีดโอเคเรื่องระบบท่อนิดหน่อย นะครับตามนี้ ครับ คลิปนี้ก็ขอจบเท่านี้ก่อนนะครับ